สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sixpackhome ครับ วันนี้ผมดรใหญ่นะครับ พาคุณออกมานอกสถานที่นะครับ เพื่อมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นแหล่งโปรตีนนะครับ ซึ่งมีคุณภาพดีและราคาถูกนะครับ และยังหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อครับ อันดับแรกนะครับก็คงหนีไม่พ้นนะครับ แหล่งโปรตีนที่สำคัญนะครับ ก็คือนมนั่นเองนะครับ เวลาเลือกซื้อนมนะครับ ให้เลือกซื้อในรูปแบบของ 0% Fat Free นะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติไม่แตกต่างจากนมทั่วไปนะครับ เพียงแค่ว่ามีไขมัน 0%นะครับ ซึ่งหน่วยบริโภคนะครับ 1 ขวดของนมนี้นะครับ จะได้โปรตีนนะครับถึง 8 กรัมนะครับ คิดเป็นพลังงานจากโปรตีนเป็น 32 กิโลแคลอรี่ครับ แหล่งโปรตีนที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นแหล่งโปรตีนที่มาจากถั่วเหลือง เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่สามารถดื่มนมวัวได้นะครับ เนื่องจากร่างกายของเราเนี่ยขาดเอนไซม์นะครับที่มาย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมวัวนะครับ จะทำให้เกิดอาการท้องเสียนะครับ เราจึงหันมาดื่มนมถั่วเหลืองแทนนะครับ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ดีนะครับ 1 กล่องในการบริโภคนมถั่วเหลือง ให้ปริมาณโปรตีนถึง 8 กรัมนะครับ คิดเป็นพลังงานจากโปรตีน 32 กิโลแคลอรี่ครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่รู้จักกันดีนะครับ คงหนีไม่พ้นผลิตภัณฑ์จากโยเกิร์ตนะครับ ให้เลือกผลิตภัณฑ์จากโยเกิร์ตในรูปแบบที่ไม่แต่งกลิ่นสีนะครับ หรือว่ารสในธรรมชาตินะครับ ซึ่งจะไม่มีความหวานนะครับ ปกติแล้วนะครับโยเกิร์ตยังช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี บริโภคโยเกิร์ตใน 1 กล่องนะครับ จะให้โปรตีนถึง 4 กรัมครับ แหล่งโปรตีนยอดฮิตนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นไข่ต้มนั่นเองนะครับ ซึ่ง 1 แพ็คเนี่ยจะมีไข่ต้มอยู่ 2 ฟองนะครับ รู้กันดีอยู่แล้วว่าไข่ต้มเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติที่ดีนะครับ การรับประทานไข่ต้ม 1 แพ็ค 2 ฟองนะครับ จะให้โปรตีนค่อนข้างมากนะครับ ถึง 12 กรัมเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มนักกีฬา และเป็นโปรตีนที่ดีจากปลานะครับ มีปริมาณไขมันค่อนข้างต่ำนะครับ ได้แก่ปลาทูน่าในน้ำเกลือนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและย่อยง่ายนะครับ ใน 1 หน่วยบริโภค หรือว่า 1 กระป๋องที่เราบริโภคนะครับ จะให้ปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างสูงถึง 49 กรัมเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งคู่ควรกับครัวไทยมานานนะครับ คงหนีไม่พ้นปลากระป๋องหรือว่าปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนั่นเองนะครับ ซึ่งหาซื้อง่ายและมีราคาถูกมากนะครับ ใน 1 กระป๋องเนี่ยให้โปรตีนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ให้โปรตีนถึง 22 กรัมเลยทีเดียวครับ ขนมทานเล่นทั่วไปนะครับซึ่งเราทานได้ในชีวิตประจำวันนะครับยกตัวอย่างเช่นปลาทาโร่นะครับเราสามารถหาซื้อได้ง่ายทั่วๆไปนะครับและได้โปรตีนอย่างดีจากเนื้อปลานะครับอีกทั้งยังมีปริมาณไขมันที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับใน1หน่วยบริโภคหรือว่า1ซองเนี่ยจะให้ปริมาณโปรตีนถึง10กรัมครับ แหล่งโปรตีนที่ดีอีกแหล่งหนึ่งนะครับคงหนีไม่พ้นแหล่งโปรตีนจากพืชซึ่งมาจากถั่วนั่นเองนะครับถั่วทานเล่นที่สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับใน1ถุงนะครับเป็นถั่วลิสงนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าให้ปริมาณโปรตีนถึง20กรัมเลยทีเดียวครับ เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าแหล่งโปรตีนนะครับซึ่งมีคุณภาพดีนะครับสามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อและไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าร่างกายของเรานะครับต้องการปริมาณโปรตีนต่อวันนะครับเป็นเท่าไหร่นะครับอันดับแรกนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่มีสุขภาพดีนะครับเราต้องการปริมาณโปรตีนนะครับ 0.8 ถึง 1 กรัมโปรตีนนะครับต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะครับคนกลุ่มที่2นะครับเป็นพวกนักกีฬาทั่วไปนะครับและนักกีฬาที่ออกกำลังกายในรูปแบบของความทนทานนะครับเช่นนักวิ่งมาราธอนเป็นต้นนะครับและรวมถึงนักฟุตบอลนะครับจะต้องการปริมาณโปรตีน 1.2 ถึง 1.8 กรัมโปรตีนต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะครับกลุ่มที่3นะครับก็คือผู้ที่ออกกำลังกายในรูปแบบของเวทเทรนนิ่งนะครับเพื่อต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับจะต้องการปริมาณโปรตีนนะครับ2 กรัมโปรตีนต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะครับและสุดท้ายนะครับในกลุ่มของนักเพาะกายนะครับหรือกลุ่มของพวกออกกำลังกายในรูปแบบของยกน้ำหนักและต้องการสร้างกล้ามเนื้ออย่างจริงจังนะครับจะต้องการปริมาณโปรตีนมากที่สุดนะครับถึง 2.0 ถึง 2.6 กรัมโปรตีนต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมครับ ติดตามวิดีโอทั้งหมดนะครับได้ใน www.sixpackhome.com นะครับและใน Facebook ของเราครับสวัสดีครับ